เอาเอาอู้ อู้เอียงเอียง อู้ อู้อันตรายมากเลย โอ้ดีแมคโครค้ำไว้อยู่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม จุดจบรถแรงครับ <laughs> ไหนเต้มาตรงไหนเต้
อ้าวนี่นี่นี่ไม่เห็นวะนี่
เนี่ยนะ โอ้
โทรเลยโทรเฟซจะคุยกับมัน
ดูครับ หนาไหมนี่หนาเท่าไหร่เนี่ยหนาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ เป็นรอยร้าวเก่าครับ มีรอยดามอยู่
ตายซะหนึ่งจุด
ยับเลย
นี่น้ำมันเลยออยเพลท
เอ้าไฟร้อน รถมาแล้วเหรอ
อ๋อเลิกกระบอกเนาะฉันเอากระบอกจอครับตั้มเอากระบอกลงก่อน
ฮะ รถมาแล้วเหรอ
นี่เอากระบอกนี่ลง
งานนี้ต้องซื้อบูมใหม่ครับ จุย โอ้ ที่เทนี่โหดๆเลยครับดู อืม
มี เอฟ ซี สามชาติด้วยเห็นไหมเนี่ย
นะ <laughs> ถมสระป่ะนี่
สามมั้ง
โอ้
พ่อก็ช่วยยกอันนี้หน่อยแป๊บนึง
ชำแหละก่อนนะครับ
มันอามเลิกเรียกคุณแอนเนี่ย
โอ้ กำลังแล้ววะ
เดี๋ยวได้มาตุกเนี่ยจับจับสลักนี้
ช่างปืดรับจบ
ช่วยพยุงกระบอกของ
เอาเดินเดิน เอาเดินเดิน
ไม่ไม่โคมมันลื่นหรอ
ต้องหาบูมมือสองมาใส่แล้วครับ บูมมือสองก็น่าจะไม่เกิน ไม่เกินสามหมื่น อันนี้ก็ ช่างกิโลขาย
บอกแล้วอย่าแรงใช่ไหม
<laughs> ฝีมือผู้ใดนี่ ฮะ
ครับ
ฝีมือเต้เลยวะ
เฮ้ยโทรหาอ่านยัง
ฮะ ฝีมือเต้วะ
ไอ้นันครับครับ แต่มันร้าวแล้วไอ้นันมันบอกเลยไงแล้วเลยก็
อืม เออเท่าแก่มือแต่ลีลา
ไม่นึกว่าร้าวแกฝั่งนู้นไง
อืม
เจ็บขาไงไม่ได้ขึ้นมาดู
นะ
เนี่ยรอยหักใหม่ทั้งนั้นเล่น
ดีแล้วได้ของใหม่เนาะ
โซ่ลึกด้วยเนี่ยจ้ะ
ได้ของใหม่มาใส่
โซ่
เบอร์เก่าคุณโทรไม่ติดหรอ
ทำไงจะยกออกไมโครเหรอ ไมโครยกออก
อ่ามันประสมาลือเอ๊ะ
วิประสมาหรือ
โซ่ของพวกเลย
โอ้ดูครับโดนฝนถล่ม ที่เท ลั่นทุ่งแน่นอนครับเนี่ย เดี๋ยวรีวิวให้ดู นี่โรงเรียน นี่โรงเรียนอะไรนะนี่โรงเรียนนี้ อยู่ตรงลำดวนนะครับ ตรงตลาดลำดวน อันนี้ใส่บูมสี่สิบไอ้ร้อยสี่สิบก็ได้นะครับ เพราะว่า สลักตรงโคนบูมน่าจะเท่ากันอยู่ครับ
นี่ต้องสละใจไหมเนี่ย
บะลือ
รู้
มาแล้วครับตัวช่วย สามหนึ่งสาม ดี ซี อาร์ อีกอีกอีก โอ้ควันท่วมเลยครับโอ้
ยืนอามเด้ไม่รู้
นักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> เจ็บหนักไม่หนักเท่าไหร่หรอก โอ้ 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 เออ โอ้อาดันกระดันนะเออเออ เออ เออ เออแสง เออ โอ้ เดี๋ยวดูนี่ก่อน เสียเต้ว่าหาบูมได้แล้วครับราคา สองหมื่นห้าพันนะครับ ก็ไม่แพงนะสองหมื่นห้าพัน เอาอันเก่าไปชั่งกิโลขาย หรือไม่ก็เอาไปซ่อมขายก็น่าจะได้อยู่อีก หมื่นกว่าบาทได้มั้ง พอลดต้นทุนมาหน่อย ยังยัง เออ ต้องถอดสลักก่อนนะครับ
เต้เต้มาเป็นล็อกนะ เป็นล็อกมันคาดเราเลย
ยกยก ลงลง
โดนมุมเลยมึงย
อืม
โดนมุมเลย
โอ้โหตุ๊บ โอ้
โอ้ปะลองเลย
<laughs>
เรียมเรียม เลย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 
เออ กัดใจหน่อยมา
เฮ้ย ครับ ครับ โทรหาใครที่อยู่อู่ให้หน่อยวะ
ไอ้สปุยอ่ะ โทรหาสปุย โทรศัพท์ไอ้อันไม่ใช่ไม่มีเหรอ
โทรเบอร์มันติดอยู่นะ
นะ
ไอ้ศูนย์เก้าหนึ่ง
โอ้ไหนมาดูหน่อย โอ้หนาขนาดนี้ยังหักได้เลย ข้างในมีอะไรไหมไม่มีนะ นี่นะรอย นี่นี่ที่เคยดามใช่ไหมนี่ ฮะ
ไม่อันนี้ต่างหากนะ เนี่ยรอยใหม่หมดเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยดูอ่ะ
โอ้
เนี่ย
นี่ส่วนใหญ่ชอบหักตรงนี้แหละเนาะ
มาเลยบูมแต่ตูน้องกันมาหน่อยหรือจะ
จับเครนมาเลย ผมมาหารถ
มันก็ต้องยกออกไปข้างนอกอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย
เรื่องผมก็ได้รถตัวทีเดียว
เครนสิบโลเลยโจมาเขา
ได้
โอ้ยมันรับไว้อ่าน
เตรียมซอรับซาราตี้
เมื่อเช้าคุยกันอยู่เอง
อ๋อนะ
มันบ้านมันมาแล้วมันไม่เห็นพวกเล่มันกลับเลย
อ๋อ บอก อ๋อโอเคครับ เจอกันใหม่ครับ หมดอีก สามสี่หมื่นนั่นแหละค่าชงค่าช่างนะครับ ใครจะซื้อก็มาซื้อได้ครับนี่แต่เสียเต้ ไม่รู้จะขายเท่าไหร่นะครับนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม